สวัสดีครับวันนี้พามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับ หลังจาก ที่เราเลี้ยงไว้เราก็จะลงดินครับผม ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับเม็ดหน่อไม้ฝรั่งก็ เราก็สามารถนำไปเพาะ ใส่ถาดประมาณ15วันก็งอก30วันย้ายออกจาก ถาดหลุมนะครับมาใส่เลี้ยงไว้ก่อน1เดือนเลี้ยงไว้เดือน2เดือน3เดือนก็ได้ให้เง่ามันใหญ่แล้วก็นำลงดินนะครับ วันนี้เราก็มานำลงดินกัน ปลูกหน่อไม้ฝรั่งง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ครับปลูกก็กิน7ชั่วโคตรเลย เราก็มีใครจะสนับสนุนผมก็ได้นะครับเม็ดหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ถุงละ100ห่อซองละ100มีประมาณ60เม็ดนะครับ นี่ครับผมเลี้ยงให้เง่าใหญ่เห็นไหม เราเลี้ยงให้เง่ามันใหญ่แล้วเดี๋ยวพอลงดินปุ๊บเราอัดปุ๋ยปุ๊บเราได้กินหน่อเลยนะครับ นี่ เราก็จะแต่ง ไม่จำเป็นจะต้องปลูกลงดินนะครับคนมีพื้นที่ในกระถางหรือว่าอะไรก็สามารถที่จะปลูกได้ปลูกกินได้นะครับ ปลูกไว้กินเองง่ายๆใครๆก็ปลูกได้นะครับ ผมทำคลิปตั้งแต่คลิปเพาะคลิปย้ายต้นพันธุ์คลิปลงแปลงคลิปปลูกมาแล้ว 3-4 ปีผมทำคลิปลองไปดูใน playlist ของช่องไร่ภูอ่าวน้อย playlist การปลูกหน่อฝรั่งเราได้ทำไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะแต่งกิ่งที่มันแห้งๆออกนะครับ นี่ครับเนี่ยวันนี้เราเลี้ยงเหง้าใหญ่ๆเนี่ย ประมาณเดือนเดียวอัดเดือนเดียวแล้วเราก็จะได้กินแล้วได้กินหน่อพวกหน่อกับพีเล็กๆแรกๆกันนะ ขั้นตอนก็ นำไป ไม่แช่น้ำร้อนนะครับอุ่นประมาณ9ชั่วโมง พอไว้แช่ไว้9ชั่วโมงเสร็จเราก็ไปปลูกในถาดหลุม ใส่ถาดหลุม ปลูกมาใส่ในถาดหลุมนะครับ ประมาณ15วันจะงอกหมดพอ30วันเราก็ย้ายออกจากถาดหลุมแล้วก็มา แต่ถ้าคนจะลงแปลงก็ลงเลยได้ถ้าคนไม่ลงแปลงก็เลี้ยงไว้ก่อนได้นะครับเลี้ยงให้เหง้ามันใหญ่นะครับ พอเลี้ยงเสร็จ สัก3เดือนหรือเดือนเดียวแล้วแต่เราจะเอาเหง้าแค่ไหนหรือว่าดินแค่ไหนเราก็เอามาลง ถ้าคน ไม่เลี้ยงก็สามารถที่จะปลูกในกระถางนั้นเลยได้ง่ายๆนะครับปลูกไว้กินเองเลยได้ง่าย ใครจะสนับสนุนผมก็จะมีนะครับเมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งอินทรีย์นะครับที่ผมได้เก็บเมล็ดพันธุ์เองและเพาะเองนะครับ60เม็ด100บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ60เม็ด100บาททั่วไทยครับเนี่ยก็จะปลูกอย่างเงี้ยง่ายๆครับปลูกกินเองจะใส่กระถางก็ได้เนี่ย ผมก็เริ่มมาลอง หลังจากที่ผมเพาะไปผมก็จะมาปลูก มากินเองนะครับ จะปลูกเป็นแปลง สวยๆปลูกเป็นแปลงสวยๆครับเดี๋ยวเราก็จะปลูกผักปลูกอะไรตามแซมตามร่องหน่อไม้นี่อีกเราก็ ประมาณนี้ครับ ปลูกข้างๆ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาปลูกหน่อไม้ฝรั่งกัน ก็ไหนดูครับดูซองดูซอง นี่ซองเราจะเป็นซอง สุญญากาศนะครับเมล็ดพันธุ์60 เมตร รับรองคุณภาพนะครับ จากไร่ภูอ่าวน้อยสนับสนุนผมได้นะครับ ซองละ100 บาท 60 เม็ดส่งทั่วไทยพร้อมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะปลูกในดินแบบไหนในกระถางในแปลงในอิฐบล็อกหรือจะปลูกในที่ต่างๆ สามารถที่จะปลูกได้ง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งกินเองง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ครับผม